CUPPA Cafe
โอเค
เดี๋ยวเข้าไปให้อาหาร
ระวังผึ้งปะเนี่ย
มิม ต้นพวงชมพูเขาเขามีบ้านพักด้วย
โอ้ใช่หรือเปล่า
บ้านเขาเอง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไปหาข้าวกินกัน
โอ้ นี่กระต่ายกระต่ายใช่กระต่ายนี่กระต่าย
เต่าก็เดินอยู่นะ
ระวังเต่างับนิ้ว
เดินอยู่นะเต่า
เฮ้ยนี่เห็นตัวนี้ไหม นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น
ไปเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูน้อง ตัวผู้กันนะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะแอดอันนี้อะไรอ่ะ ดูนี่ ฮะ น้องไม่เงยหน้าขึ้นมาเลย ไหน อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะไม่รู้อยู่ข้างใน อันนี้อะไรอ่ะ แล้วอันนี้อะไร อันนี้อะไรกินได้บ้างนะคะ
เป็ด
เป็ด
เอาใส่มือเลยนะเป็ดอ่ะ
ค่ะ
เอาวางบนมือเลย
เขาเปิดปะล่ะ เก็บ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 
เดี๋ยวเอาขายืนขึ้นหน่อยแล้วโอ้ย ไปคนแรกก่อนได้ปะไปตรงนู้นก่อนได้
ไม่ให้น้องชิมสักอันน้อง
ดูเต่า
หืม
มาถ่ายกินอะไร
แพะ
โอ้ย แอดนี่
มาแล้ว กลัวไม่ได้กินออกมาก่อนเลย
ออกมาได้ไงอ่ะ
นู่นเนี่ยก็อยู่กรงนั้นเขาเปิดกรง อันนี้นี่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 ฝั่งนี้
กินด้วยกันได้ปะ นี่ ไอ้มาเนี่ยเหยียบเหยียบก็จะเหยียบเขาแล้ว เอาไหม เอาเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวถือให้เอากลัวไปไหนเอาเอา ไอ้เอาเอาโมยอ่ะ ไอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวดิ
ตัวดำตัวดำ
มันน่าจะเอาผักอันนี้สองอันเนาะ
ก็ไปเอาใหม่ก็ได้
ยี่สิบบาทนะเนี่ยอันนี้ยี่สิบ เฮ้ยมาถ่ายน้องใกล้ๆได้ไหมอ่ะดูน้องดิ เหมือนไข่ตุ๋นเปล่า ดูดิดูดิ โอ้ยมันเล็งหิน
มันจะมากินนะหงุดหงิดละ
เออเออดูตัวนั้นหน่อย โอ้ยทำไมน้องเป็นอย่างนั้น
มาต้อนรับเหรอ
แม่แล้วเต่าคืออะไรอ่ะ
เราก็กินผักบุ้ง แต่อันนู้นซีเรียสแล้วฮู้ฮู้ฮู้
เต่ากินอะไรได้อ่ะ
ก็นั่นเนี่ย
อย่านะ เฮ้ยมาดูน้องใกล้ๆไหม
เดี๋ยวกันดูมวลรวมกันตั้งกระต่ายเต่า กระต่ายกับเต่าใครเร็วกว่ากัน อย่าอย่างงับขากันดิ เหยียบเด้ คุยอะไรกันเนี่ยอันนี้คุยอะไรกันคุยอะไรกัน
ดู ปากดูปาก โอ้อ่ะดูนี่ อันนี้ก็ขโมยอย่างเดียวเลยเหรอ ดู เฮ้ยกลัวแล้ว อ้าวหล่น ไม่ต้องร้อง แบ่งแบ่งกันกิน ตัวที่ต้อนรับอยู่ข้างหน้ายังไม่ได้กินเลย เฮ้ยแอร์ร่วงอะขอโทษนั่นน่ะ ร่วง ไหนอะเป็ดที่เขาบอกว่าให้เอาอาหารไว้ที่มือ
นู่นไงกันนั่นน่ะ ไล่เลขเลย
ไม่ได้หรอปากได้ปะ
นั่นน่ะกระบะแรก โน่นยันกวางเลย
โอ้ห้องนี้ยังไม่ได้ให้เขาเลยอ่ะ
พอให้มาแล้วนะอาหาร
เขาไปเอามาอีกเขากินอะไรได้
ก็ผักบุ้งทางนั้นแหละกระต่าย
ถ้าปล่อยถ้าปล่อยลงไปเลยได้ไหม ให้มันแย่งกัน
ได้เขาก็จะไปแย่งงอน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 กัน
เฮ้ยมาดูเขาตรงนี้ไหมล่ะ
เออ
แอดมาดูเขาตรงนี้หน่อย
เต่าจะกินหูกระต่าย
เห็นไหม เนี่ยตรงมือเนี่ยเห็นไหม นี่เอ้า อุ้ยอุ้ยปากอย่างเงี้ยปากแบบปากน่ารักมากปากเขาอะ ดูตรงนี้ดิตาแดง เอาไหมล่ะ
นี่เพิ่งจะเด็กน้อยนะเนี่ยเก่งนี่
ก็เลยอยู่ในกรงเหรอแอ๊ะดูเขาไปหาขาเธอ
จะกลับไปด้วยไหมล่ะ
ไม่
คืนนี้นี่นี่นี่
ก็ตัวนี้แหละที่บอกว่าไปหาขา
อ้าวโดนที่แย่งไปแล้ว
นึกว่าจะกินใบ ใบไหมใบไหม
นี่ถึงขาแล้ว
อุ้ยเตา เตาถึงขาเธอแล้ว
ตูดมันเลย งั้น เดี๋ยวมากินคนนักแข่งกันดิ
อือ ดูดิจับน้องให้ดู
ส่งอะไรให้ก็กินหมด
เร็วมาก มาออกมาเหมือนเมื่อกี้ดิ
ติดกรงมาไม่ได้
ติดกรงเหรอ
อืม
เมื่อกี้ยังออกมากันเยอะแยะ เอาตัวนี้กินไปแล้ว
อะไรไหมครับ เออเอาเอาเอา
ลูกกินอะไรอ่ะ นี่ดูน้องนี่ กัดไหมคะ
ที่นี่
ตัวนี้กินเยอะแล้ว อันนั้นกินอะไรอ่ะ ไม่ชอบตัวนี้ไม่ชอบเลย ฮะ โอ๊ย โดนเขานั่นน่ะ
หวง อันนี้ตัวแม่ทั้งหมดเลย
อุ้ย เอ๊ะไม่เอา
จะเคกหัวเขาเลย
ไปนู่นไหม หมดแล้วอ่ะ
นี่ตัวตัวดื้ออยู่ข้างหลังเฟิร์น ตัวที่มันชอบออกมาเคกลูกค้า
หมด
ไปเอาใหม่ไหม
แล้วอ่ะไปเอาใหม่ เดี๋ยวไปเอา
ตัวนี้เลยที่ดูในคลิปแล้วโดดชนลูกค้า เขาว่าดื้อ ตัวนี้เขาว่าดื้อ
ไปไปให้เป็ดไปให้เป็ดอ่ะฝากถือหน่อยเลย นี่ยี่สิบบาท เอาดูดู
ตามมาถึงนี่แหละ <laughs> พนักงานต้อนรับตามมาถึงนี่แหละ
ขออนุญาต
นก เลิฟเบิร์ด ไปไหนครับไปไหนครับ ใครรู้จักกันไหมครับ
เข้าไปได้ไหม
ขอให้มือลอดประตูเปิด
เขาบอกว่าเปิดแล้วปิดด้วย
ก็นั่นน่ะเขาจะมัดลวดไว้แค่นี้เนี่ย
เปิดได้
เมื่อกี้เขาเปิดอยู่
เปิดได้
กลัวจะออกมาข้างนอกไง โอ้ใครเอาเชือกมามัด
ไหนอ่ะ
นั่นเนี่ยก็เปิด
ห้ามออกนะ
จะเข้าเหรอ อืม เหยียบขี้เป็ด
อือเขาฝังจริงแล้ว ไปเข้าไหม
ไม่
ไม่ได้ไง อ้าวดูนะคะดูนะคะ เออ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  โอ้ โอ้ ความรู้สึก โอ้ เห็นไหม โอ้ มันจะถือ
ก็ปากปากแข็ง
อุ้ย อุ้ยนุ่มมาก
ปากเขาแข็งแข็งเขาก็ดุนมือนะ
ไม่กลัวว้ายรองเท้า บ๊ายบาย
เดี๋ยวเขาสลัดขี้เคนใส่ละ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ล้างมือได้ที่ไหน กลัวกลัวเพื่อนอ่ะ มาเลยจ้ะ คนนี้เลยคนแรก แล้วก็คนเด็ก อ๋อเด็กเลยอ่ะ อุ้ยมันแบบ
ดูที่ขาด้วยเด้อ
อะไรอ่ะ
ข้างหลัง เห็นหรือเปล่าเดินเข้าไป
น้องตาเป็นไรอ่ะ
เอาเอาทั้งอันเลยแหละตัวนั้น
เอาไปทั้งอันเลย แต่ให้ตัวนี้ได้ไหมเอาแม่แม่ก็อย่าแย่งลูกลูก คือจะหมดตรงนี้เลย เฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อยได้ปะ stop stop ตรงนี้ก็มีนะจ๊ะ อ่าตรงนี้ก็มีนะจ๊ะ โอ้ยไปแล้วคนนั้นเอาไปแล้ว
โอ้ย ทำไมจะ
ระวัง
เจ้ามาเหยียบคอยทำไม
อุ๊บอุ๊บโอ้ยคนนี้ได้กินเยอะมาก อันนี้ ทำไมเขากินแบบผู้ดีอ่ะ
ขอจับเขาได้ไหม
อับ อับ
อะไร ตะพุ่งร่วงอยู่ข้างล่าง
อืมก็ให้เต่าไปกินดิ
ระวังหัว ไม่ต้องอ่ะไป
อะไรก็กิน ต้องโยนให้เอาเพราะว่าตัวนี้ห่วง
จะแย่งอ่ะเฟิร์นแย่งอ่ะ
โอ้ยตัวนี้ดุ อยากให้ลูกอ่ะ ลูกกินแครอท
มาแล้ว
อุ้ยตัวนี้นี่
ดื้อเหรอตัวนี้ที่เขาว่าดื้อเหรอ
เอาตัวนี้
แย่งในตะกร้าแล้วเอาหูตะกร้าไปแล้ว
อยากให้ลูกกินอ่ะ เอาไปเลย
เขาว่าดื้อตัวนี้เขาว่าดื้อ
เนี่ย ตัวนี้ตัวผู้เหรอ เฮ้ยให้น้องตัวนี้ได้อ่ะ หมดแล้วจ้า
เต่า
อุ้ยตัวนั้นพวกออกมา
เต่าวิ่งแข่งกันมาแล้ว
เราวิ่งแข่งเหรอ
เต่าวิ่งแข่งกันมา ใครเข้าเส้นชัยก่อน มันมันมัน